จะวางแผนนะคะเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยควรทานอะไรหรือว่าไม่ควรทานอะไรคะคุณหมอ
จริงๆอาหารที่ห้ามไม่มีนะนอกจากไอ้พวกเขาเรียกว่าสารเสพติดทั้งหลายบุหรี่แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ห้ามพูดเป็นโดยหลักแล้วก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายสุขภาพมันแข็งแรงเพราะการมีน้องอ่ะคือคุณแม่จะมีอีกชีวิตหนึ่งอยู่ในครรภ์เพราะฉะนั้นเราต้องร่างกายแข็งแรงมากการเตรียมตัวเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าไปหาคุณหมอก็คือเขาจะให้เสริมพวกวิตามิน
อืม
B ชนิดหนึ่งเข้าไปก็คือโฟลิกนะคะ
อา ค่ะ
ซึ่งโฟลิกก็เจอได้ทั้งในไข่ในเนื้อไก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะรวมถึงพวกผักใบเขียวทั้งหลายด้วยแต่ว่าถ้าจะ plan ตั้งครรภ์จริงๆเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มที่อายุเกิน30ขึ้นไปแล้วเนี่ยหมอแนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอได้เลยเพราะว่าก็จะได้มีการวางแผนเตรียมการตั้งครรภ์บางทีก็ให้ทาน
อืม
supplement เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าออกกำลังกายอะไรได้ปกติหมดนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญก็ทำใจให้สบายให้มีความสุขด้วยนะคะบางทีบางคนเครียดไป่เนี่ย
ใช ใช่
อยากจะท้องแต่ก็ไม่ท้องสักทีเพราะเครียดเป็นเหตุก็เป็นไปได้นะคะ
รักคืออะไร